สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอโอกาสนะครับ หากท่านกำลังมองหาแนวทางที่เป็นช่างกระเบื้อง ช่างปูน หรือช่างในส่วนต่างๆนะครับ ที่ทางช่องพอจะนำมาเสนอให้กับท่านได้ ขอเพียงท่านเปิดใจกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับ ขั้นตอนแรกที่ไปวางอ่างเรียบร้อยทำเครื่องหมายมาไว้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก่อนที่เราจะตัดเพื่อที่จะใส่อ่างนะครับ เราก็ต้องมาตัดมุมกระเบื้องให้เป็นมุมกลมก่อนนะครับ ในส่วนที่จะตัดกระเบื้องให้เป็นมุมกลมนะครับ ก็จะมีแผ่นตัดนะครับที่ใส่เครื่องเจีย พอมาเครื่องเจียที่สองนะครับ ก็จะเป็นใส่แผ่นเจียนะครับ แผ่นเจียตัวนี้จะเป็นรอบสองนะครับ รอบแรกก็ใช้แผ่นตัดไปก่อนนะครับ จะอยู่ที่60ความหยาบของแผ่นเจียนะครับ ถ้าสมมติว่าแผ่นนี้เราตัดออกมาผิวกระเบื้องไม่เนียนนะครับ เราก็จะใช้แผ่นที่สองตัวนี้จะละเอียดขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ จะอยู่ที่120จากนั้นเราก็จะมาตัดกันก่อนนะครับ ในขั้นตอนการตัดนะครับ ผมจะใช้แผ่นตัดนี้ลบมุมหน้าไปก่อนนะครับหลังจากที่ตัดมุมรอบแรกไปแล้วนะครับ ที่เราใช้แผ่นตัดนะครับ ก็จะออกมาก็จะกลมอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าจะมีรอยแตกแล้วก็ผิวก็จะไม่เนียนนะครับ มันก็จะหยาบ จากนั้นเราก็จะต้องใช้แผ่นเจียนะครับ เจียเราก็จะใช้แผ่นเจียตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เจีย ลบรอยแตกออก หมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นมุมกลมสวยเลยนะครับ จากที่เป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เราก็ ทำให้เป็นมุมกลมอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ ก็จะเป็นการตัด ตามรอยที่เรากรีดไว้คือเป็นช่องที่จะเอาอ่างใส่ลงไปนั่นเองนะครับ สาเหตุที่ ต้อง เจียมุม ให้กลมก่อนแล้วค่อยตัดนะครับ เพราะถ้าเราตัดเสร็จปุ๊บ กระเบื้องมันก็จะ เป็น แผ่นเล็กนะครับโอกาสที่ กระเบื้องหักมีมากกว่านะ ในขั้นตอนที่จะทำให้ เป็นมุมกลมก็ค่อนข้างยุ่งยากอยู่นะครับ จากนั้นเราก็จะมาตัด ช่องที่จะเอาอ่างใส่กันเลยนะครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตั้งกันนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำความสะอาด จากนั้นก็ต้องรอให้ปูน แห้งก่อนนะครับ ให้ปูนแข็งตัวก่อนแล้วค่อยเอาอ่างใส่เข้าไปได้นะครับ ในส่วนที่เป็น ด้านหน้านะครับ ก็จะเอากระเบื้องสีดำนะครับ มาใส่ ครับรวมตอนนี้ก็เป็นอันว่า ใกล้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ ติดตั้ง กระเบื้องตัวท็อปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รอให้ปูน แห้งเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเรามา ทดลองกันนะครับว่า จากที่เราวางแผนไว้นะครับ จะสามารถเอาอ่างมาใส่ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรายกอ่างมาใส่กันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วนะครับ นิ่งเลยนะครับ อันนี้ก็จะต้องเอาซิลิโคนยิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ในส่วนที่เป็นมุมกลมนี้นะครับ จากที่เราใช้แผ่นเจียนะครับ เจียไปเรียบร้อย ก็จะออกมาเป็นมุมกลมสวยเลยนะครับ แล้วในส่วนที่เป็นมุมตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีเข้า 45 เอานะครับ วันนี้นะครับสำหรับท็อปห้องน้ำเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม แล้วก็กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สำหรับท็อปห้องครัว เฮ้ย